เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินไม่เลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแคว้นเห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงามปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่งกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้ หง ทอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Amornrat Yaowapak นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วใน EP ที่ 22 นะคะ วันนี้ไปได้แรงบันดาลใจมาเว้าในเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางของหมอนวดไทยนะคะ เส้นทางหมอนวดไทยมันเป็นจั่งใด มันก็เป็นเส้นทางที่ดี เส้นทางที่ดี และก็เส้นทางที่มันจะเป็นอุปสรรค ซึ่งถ้าคุณจิตใจบ่แข็งแกร่ง คุณก็สิพ่ายแพ้ แล้วก็หลุดออกไปจากวงจรของเส้นทางที่ดีนั่นเองนะคะ แปสิบอกว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กน้อยบ้านไฮ่บ้านนาตาดำๆ เป็นเด็กน้อยยากจน แต่ว่าแปสิบอกว่า มันสวยงามตลอดเลยเหรอ เส้นทางชีวิตของแป บ่ค่ะ มันบ่ได้สวยงาม มันมีหลายๆ อย่างที่มันเข้ามาทดสอบจิตใจของแปนะคะ แปก็เป็นเด็กน้อยบ้านนาบ้านไฮ่ที่ยากจน เวลาปิดเทอมแปก็ต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารนะคะ แล้วเวลาปิดเทอมแปก็สิไปเสิร์ฟอาหารตามสวนอาหารแหน่ ตามภัตตาคารแหน่ ไปหาเงินกลับมาเรียนต่อในแต่ละปีแต่ละปีนะคะ ไปกับน้องสาวนะคะ และแปสิบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งแปประทับใจ แล้วก็จำติดใจมาตลอดชีวิตก็คือว่า แปไปทำงานอยู่สวนอาหารแห่งหนึ่งอยู่ในโคราชนะคะ อยู่สี่แยกวัดใหม่ วัดใหม่แถวๆ นั้นแหละค่ะ <laughs> สี่แยกที่โคราชนั่นนะคะ ชื่อเป็นฟาร์มอาหาร เป็นฟาร์มอาหาร เป็นชื่อเป็นร้านอาหาร แต่ว่าชื่อว่าฟาร์มปลาทูทองนะคะ ซึ่งแปก็ไปอยู่ตรงนั้น และช่วงที่ปิดเทอมก็จะไปทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งท่านเฮียเล็กท่านเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ ท่านให้โอกาสเด็กที่ต้องการหารายได้ เพื่อไปเรียนหนังสือ แปก็บอกเพิ่นว่าแปบ่ได้มาเฮ็ดประจำนะ แปมาเฮ็ดแค่ช่วงปิดเทอม เพิ่นก็ให้โอกาสเด็กน้อยที่อยากได้เงินไปเรียนต่อ เพิ่นก็ให้ไปเฮ็ดนะคะ บาดนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่ง คือเงินเดือนน่ะ ตอนนั้นเงินเดือนแปกับน้องสาวคนละ 900 เนาะค่ะ แล้วก็มีทิปมีหยังก็เก็บเอา เดือนหนึ่งก็สิได้ประมาณคนละ 1,500 เหลือจากค่ากิน ค่าใช้จ่ายรายเดือน เฮาสิได้อยู่ประมาณคนละ 1,500 เพราะฉะนั้นเฮาก็สิมีเงินกลับมาเรียนหนังสือต่อประมาณ 3,000 สองคนเอื้อยน้องเฮา แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาว่า คือต้องเข้าใจว่าร้านอาหารเนี่ย บางที่เพิ่นก็จะให้แขกออฟได้ คำว่าออฟนั่นคือหยัง ก็คือว่า อย่างเฮาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย แล้วมีลูกค้าเพิ่นชอบเฮาจั่งซี้ หรือว่าเพิ่นบ่ชอบก็ซ่างล่ะ แต่เพิ่นมีเงินที่จะซื้อ ให้ผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนนำเพิ่นจังซี่นะคะเขาเอิ้นว่าออฟนะคะ แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นบ่ได้ให้ออฟเด้ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดสิไปนะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นบ่ได้ให้ออฟค่ะร้านฟาร์มอาหารปลาทูทองเนี่ยเพิ่นบ่ได้ให้เด็กน้อยออฟแต่ว่าถ้าคุณจะไปตกลงกันเองนั่นก็แล้วแต่เนาะค่ะบ้านนี้แป๊ก็เจอว่า มีผู้ชายคนหนึ่งผิวขาวอวบหน้าตาดีหล่อเลยแหละ แป๊ก็เสิร์ฟโต๊ะนั่นพอดีเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็เลยถามว่าน้อง พี่อะชอบน้อง อืม แล้วไง <laughs> ชอบแล้วไง <laughs> เราก็บอกว่าขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นก็เหมือนกับว่า พี่ไม่มีเวลามาจีบน้องนะแต่พี่แบบ คือประมาณว่าคืนนี้ประมาณนี้ไปไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> เราก็ฟังฟังนะ <laughs> พี่ไม่มีเวลามาจีบเพราะพี่มาแป๊บเดียวแล้วพี่ก็จะไปที่อื่นอะไรประมาณนี้เหมือนแวะมาธุระอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยว คือตรงที่โคราชจะมีสนามแข่งสนามม้าอย่างที่ไปกับบรูนะคะ เพิ่นมาแข่งเพิ่นมาเบิงแล้วเพิ่นก็สิมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปอย่างประมาณนี้เพิ่นบ่มีเวลามาอยู่โดนประมาณว่ามื้อนี้เพิ่นก็อยากได้เด็กน้อยไปนอนนำอย่าง <laughs> มันก็มีทุกหม่องนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แปลเจอมานะคะบัดนี้ เพิ่นก็บอกว่า ไปนอนไปกับพี่ไหมคืนนี้ไปกินข้าวต้มไหม <laughs> คำว่าไปกินข้าวต้มนี่คือหยังไปบ่รู้นะเพิ่นบอกว่าไปกินข้าวต้มเลิกงานเนี่ยไปกินข้าวต้มกับพี่ไหมเพิ่นว่า ข่อยก็งงข่อยก็เลยบอกว่าอ๋อที่ร้านหนูเขามีข้าวเลี้ยงอะค่ะ <laughs> โดยความซื่อของเฮานะเนาะ อ๋อไม่อะค่ะ พอดีว่าที่ร้านเขามีข้าวเลี้ยงนะคะ หลังเลิกงานพวกหนูก็กินข้าวที่นี่แล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยโดยความซื่อของเฮานะเนาะเฮาก็ตอบไปจังซั่นเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ฮู้ว่าเฮาบ่ได้เสแสร้งเด้ค่ะเฮาแบบบ่ฮู้อีหลีหยังประมาณนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอ้าวพี่ให้40,000ไปกับพี่ไหมคืนนี้ เฮาก็งงอ๋อเข้าใจละบาดนี้เฮาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ละค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> เฮาก็เสิร์ฟเพิ่นปกติจนเพิ่นเช็คบิลแล้วก็กลับไปนะคะ บาดนี้พ่อแปลมาเว้าให้หมู่ฟังว่าเออมีแขกผู้หนึ่งแม้เพิ่นบอกว่าให้ข่อย40,000แล้วพี่คนนั้นแล้วบอกว่าเอาแล้วแกทำไมไม่ไป โง่จริงๆเลยตั้ง40,000แกทำงานกี่ปีเนี่ยแกถึงจะได้วะสัน เหรอ <laughs> แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเออดีนะที่กูโง่อะไรคือตอบเขาในใจนะคะ ดีนะที่เราไม่ฉลาด ถ้าเราฉลาดเราคงเสียตัว พอไปถึงเขาอาจจะพาไปที่โรงแรม แต่พอไปถึงโรงแรมคุณจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีสัก10คน20คนลุมโทรมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่แปเจอมา แต่แปจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ถ้ามันจะมาหล่อให้เฮาออกนอกเส้นทาง มันจะมีเขาเอิ่นว่าอย่างนะสิ่งล่อใจที่แบบ ประมาณว่า มันเยอะนะนะคะเนาะมันเยอะนะอย่างแปลเงินเดือน900แล้วมีคนมาหาไปตั้ง40,000สิถ้าผู้ลางคนเพิ่นอยากได้เงินหลายๆเพิ่นก็ไปเด้ล่ะค่ะบ่แม่นบ่ได้ว่ากันอันนี้แต่แปลบ่ไป <laughs> ไปย้าน <laughs> แล้วแปลก็บ่อยากได้40,000นั่นด้วยอะไรนั่นคือเหตุการณ์หนึ่งที่แปลเจอนะคะบ้านนี้ บาดนี้พออัน แปสิบอกว่าแล้วเส้นทางหมอนวดไทยนี่มันเป็นจั่งใด คือมาเว้าในเรื่องว่าเป็นหยังเส้นทางนวดไทยคือมีทั้งพุ่งและดิ่ง บาดแปสิบอกว่ามันมี แปขอเว้าในเรื่องของน้ำดีก่อน เอ้ย น้ำเสียก่อน มันก็มีทั้งน้ำเสียและน้ำดี และน้ำเสียคือหยัง น้ำเสียมันก็สิมีเสียงมาบอกในหัวเฮาว่ามึงสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง งานนวดไทยน่ะมันหนัก เมื่อยก็เมื่อย นวดไปเดี๋ยวก็เดี้ยง เดี๋ยวนวดไปโดนๆ เดี๋ยวก็แพ้น้ำมันยาหม่อง เดี๋ยวก็เดี้ยง อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วบาดนี้มันก็สิมีทั้งหมู่ชักชวนเฮาไปเที่ยวไปหยัง แล้วก็มีลูกค้ามาล่อใจเฮานั่นล่ะว่า เออ ไปนวดข้างนอกไหม ไปนวดพี่ที่ห้องไหม พี่ให้เท่านั้น พี่ให้เท่านี้ก็ว่าไปเนาะค่ะ มันมีหลายเด้ค่ะ สิ่งที่จะมาล่อใจเฮานั่น บาดนี้ถ้าผู้ใดจิตใจบ่เข้มแข็งเนี่ย ก็สิหลุดออกไปจากเส้นทางนวดไทยที่ดีๆ เป็นหลุดออกจากเส้นทางที่ดีงามของหมอนวดไทยนั่นเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ มันก็มีเบิดเนาะ สภาพแวดล้อมแต่ละหม่องอะนะ มันก็มีทั้งหมู่ มีทั้งแขกนะคะ ที่เพิ่นสิมายั่วยุให้เฮาหลุดออกไปจากเส้นทางนี้ และที่สำคัญน่ะ โตเฮานี่ล่ะค่ะ เฮาสิต้านพลังความอยาก ความต้องการของเฮาได้บ่ อย่างเช่นว่าเฮามาเฮ็ดงาน เฮาก็อยากได้เงินอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้ามาให้เฮาเยอะๆ ให้ไปเฮ็ดนวดข้างนอก ซึ่งเฮาก็บ่เคยคิดว่าสิไปอยู่แล้วจั่งซี้ แล้วบัดเขาให้เยอะๆ สองเท่านี่ต้านได้บ่ อิหยังประมาณนั้นนะค่ะ แต่สิบอกว่า ถ้าผู้ใดจิตใจบ่แข็งแกร่งพอนี่ บ่แข็งแกร่งบ่ อันนี้มันก็สิทนบ่ได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ บาดนี้ แปสิบอกว่า การที่คุณไปสู่เส้นทางนั้น มันก็สิดึงให้คุณน่ะ ยิ่งดิ่งลงไปนะคะ สำหรับผู้เพิ่นหลงไปแล้วที่ มันก็ยิ่งดิ่งลงไป หมายถึงว่า คุณก็ต้องนำพาตัวเองไปสู่สถานที่บ่ดี อย่างเช่นว่าผับ บาร์ เหล้า คาสิโน แหล่งพวกนั้นมีแต่คนบ่ดีเลยค่ะ มีแต่คนบ่ดี แล้วเฮาก็ไปอยู่ในแวดล้อมคนเหล่านั้น แล้วเฮาสิปลอดภัยบ่ อิหยังประมาณนี้ มันก็เกี่ยวกับชีวิตเฮานำเด้ค่ะ อย่างกรณีของ มันก็มีข่าวๆ ให้เฮาเบิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ว่ามันบ่ปลอดภัยกับชีวิต ถ้าเฮาหลุดเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่บ่ดีบ่ดีเนาะค่ะ ก็ถึงขนาดเสียชีวิตก็มีมาแล้ว ให้เห็นในหน้าจอทีวีเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ และบาดนี้ มันก็บ่ได้มีแต่โตเฮาเด้ค่ะ มีพ่อแม่พี่น้องเฮา ถ้าเฮาสิเฮ็ดอิหยังที่บ่ดีก็ให้คิด ให้คิดให้ดีๆ เพราะเฮาตายไป เฮาอาจสิถิ่มลูกตัวเล็กๆ ไว้จั่งซี้ แล้วเขาใหญ่ขึ้นมา แล้วเขามาฮู้ว่าแม่เฮาเป็นหมอนวดบ่ดี เป็นหมอนวดแอบแฝง มันก็เป็นตราบาปในใจของลูกเฮาเด้ค่ะ เหมือนกับว่า ผู้ใดก็สิมาเว้า ผู้ใดก็สิมาเว้าว่าแม่มึงตายจั่งซั้น แม่มึงตายจั่งซี้ เด็กน้อยมันก็สิมีแผลในใจนั่นนะคะ มันก็สิเจ็บปวดนะคะ โดยที่เฮาเนี่ยไปยัดรอยแผลเป็นให้ลูกเฮานั่นเองเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ แปสิบอกว่าถ้าเฮาเฮ็ดผิดน่ะ มันก็ได้เงินเยอะก็จริงเด้ค่ะ มันสำบาย ได้เงินเยอะ แต่ว่ามันบ่มีความสุขหรอกค่ะ มันเป็นเงินฮ้อน มาไวมันก็ไปไว เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ สุขชั่วคราว ทุกข์ชั่วโคตร ประมาณนั้นนะ ได้เงินมา มันก็อาจจะได้เยอะๆ ได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ แต่หลังจากนั้น อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ที่เฮาเฮ็ดน่ะ มันบ่ดี หลังจากนั้น มันก็สิมีสิ่งบ่ดีเข้ามาในชีวิตเฮาเด้ค่ะ บาดนี้ล่ะ ชีวิตเฮามันก็สิไปยากฝืดเคืองอิหยังประมาณนั้นล่ะ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้บ่ดี เฮ็ดอิหยังก็ติดๆ ขัดๆ ไปเบิดประมาณนั้นล่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจ คุณนิพาพร คุณพิทักษ์นะคะ สวัสดีค่ะ แปมาพูดในเรื่องของบนเส้นทางหมอนวด คุณจะดิ่งหรือคุณจะพุ่งอยู่ที่คุณเลือกเองนะคะ ทีนี้แปจะบอกว่าถ้าผู้ใดเลือกดิ่งน่ะ มันก็ตกง่ายเด้อค่ะ เพราะว่าดิ่งเนี่ยมันก็ตก ก็ฮู้อยู่แล้วว่าดิ่งเนี่ยมันก็ลงง่ายอยู่แล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าผลของการดิ่งเนี่ย หนึ่ง เฮาไปพ้อคนบ่ดี ยิ่งเฮาดิ่งลงไปลึกเท่าใด ความบ่ดีของแต่ละคนที่จะเข้ามาหาเฮาก็ยิ่งแย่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 ลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นตาบาปในใจเฮานำ ถึงเฮาจะได้เงินมา ถึงผู้อื่นสิบ่ฮู้ว่าเฮาไปเฮ็ดงานเนี่ยนวดนี่คือได้เงินหลายแท้ มาเฮ็ดบ้านหลังบักใหญ่ มาซื้อรถคันงามๆ จั่งซี้ แม่นคนสิบ่ฮู้ แต่เฮาฮู้เด้ค่ะ เฮาฮู้อยู่ในใจว่าเฮาไปเฮ็ดอิหยังมาได้เงินเดือนเยอะๆ นี่นะ เฮาฮู้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเงินที่บ่บริสุทธิ์นั่นล่ะค่ะ มันได้มาแบบบ่ดีบ่ดีจั่งซี้นะ มันก็เป็นตาบาปในใจเฮา แล้วแปอยากบอกว่าถ้าผู้ใดเคยหลุดเข้าไปในวงจรนั้นแล้ว ก็ให้กลับออกมาซะ ถึงแม้ว่าคุณสิดิ่งลงไปลึกขนาดใด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เฮาเนาะค่ะ เฮาตัดสินใจถอยกลับมา อาจสิไปขาหนึ่งแล้วก็ถอยกลับมาขาหนึ่ง อาจสิไปสองขาแล้วก็กลับมาสองขา แปสิบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันลืมบ่ได้ดอกค่ะ แต่การที่เฮายอมรับ นั่นเปรียบเสมือนการที่เฮาปล่อยน้ำเน่าน้ำเสียออกไปจากใจเฮาซะ แล้วเฮาก็หมั่นเติมสิ่งดีๆ หมั่นเติมพลังให้เจ้าของเฮ็ดดี เพื่อเติมน้ำดีเข้าไปในโอ่งเฮาให้มันเต็มเนาะค่ะ แต่ถ้าคุณยังบ่ยอมรับ คุณเฮ็ดดีปานใด น้ำเน่ามันก็ยังอยู่ในโอ่ง ต่อให้คุณเฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดี มันก็ไปผสมกันกับน้ำเน่าในโอ่ง มันก็บริสุทธิ์ มันก็บ่บริสุทธิ์ มันก็ขุ่น ถึงมันจะบ่เน่า แต่มันก็ขุ่น มันบ่แม่นน้ำใส เพราะฉะนั้นก็ให้เปิดก๊อกถิ่มไปซะน้ำเน่าน่ะ การเปิดก๊อกถิ่มไปก็คือการยอมรับ ยอมรับซะว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยผิดพลาดนะ นะคะ ครั้งหนึ่งเราก็เคยผิดพลาด แล้วเราก็ยอมรับซะ แล้วเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ การที่คนคนหนึ่งเคยผิดพลาดแล้วยอมรับแล้วปรับปรุงตัวเอง คือการพัฒนาและเติบโตทางด้านจิตวิญญาณเนาะค่ะ คุณสิมีเรื่อง มีสตอรี่ในการมาบอกมาสอนคนรุ่นใหม่ แล้วคนรุ่นใหม่เขาก็สินับถือน้ำใจ นับถือหัวใจของคุณ ยิ่งกว่าคนที่บ่เคยผิดพลาดมาเลยนะคะถ้าคนเขาดีอยู่แล้วเขาก็ดีอยู่แต่ถ้าเกิดมื้อหนึ่งเขาดิ่งตกลงมาเนี่ย เขาสิเจ็บแฮงจนบ่สามารถที่จะ ก้าวขึ้นไปสู่จุดเดิมหรืออาจจะขึ้นไปได้แต่ก็ช้า แต่ถ้าคุณเคยผิดพลาดและคุณ ขึ้นไปถึงจุดที่คุณว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงแล้ว อันนี้พอวันหนึ่งคุณ พ้อผู้ใดที่เขาอยากขึ้นไปนะคุณจะบอกวิธีได้ว่าให้ขึ้นมาแบบนี้เด้อให้ขึ้นมาแบบนี้ขั้นแรกขั้นนี้ให้ขึ้นมาเทื่อละขั้นเทื่อละขั้นเนาะค่ะอันนี้คือข้อดี ของคนที่เพิ่นเคยผิดพลาดและเพิ่นยอมรับกับเอาประสบการณ์ความผิดพลาดในชีวิตเพิ่นมาสอนคนรุ่นหลังเนาะค่ะ คลิปมื้อนี้ที่แป๊จะบอกเนี่ย มันสิเป็นประโยชน์กับ คนที่เพิ่นอยู่บนเส้นทางหมอนวดไทยนำกันว่าเพิ่นเจออีหยังมาแน่และแปเจออีหยังมาแน่ก็มาแชร์กันหรือว่าน้องใหม่อยากรู้ว่าเอื้อยผู้เพิ่นเฮ็ดงานมา12ปีเนี่ยบนเส้นทางหมอนวดไทยเนี่ยเพิ่นเจออีหยังมาแน่ก็เข้ามาฟังได้หรืออยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็ inbox มาได้ บางคนน่ะแปบ่ได้เข้าไปตอบแต่ว่าแปก็กดหัวใจกดไลค์ให้นะคะบานนี้แปสิตอบและคุยเป็นการส่วนตัวแปบ่ทันได้ดังแต่ว่าแปก็มีเวลาเป็นของตัวเองแปต้องแบ่งเวลาเป็นของตัวเองบานในผู้ใด โทรเข้ามาหาแปหรือว่ามาคุยกับแปน่ะแปก็สิเขียนตอบแต่ว่าสิเบิ่งว่าเขาคุยอีหยังถ้าเขาลักษณะว่าทักมาสิมาจีบแปก็สิบอกว่าแปมีสามีแล้วหรือถ้าเพิ่นสิมาคุยเรื่องทั่วๆไปแปก็สิบอกว่า พี่ขอบคุณมากนะคะที่ทักมาอะไรประมาณให้เขาฮู้ว่าเฮาบ่ได้ว่างที่จะคุยกับเพิ่น แต่ถ้าเกิดมีกรณีผู้ใดโทรมาหรือ inbox มาอยากให้เฮาซอยเหลือและแปซอยได้ กรณีแบบนี้สิได้รับการโทรกลับหรือคุยจนกว่าจะจบนะคะ ถ้าแปซอยบ่ได้แปก็สิส่งต่อไปหาบุคคลที่เพิ่นซอยได้นั่นเองนะคะนี่คือแปนะคะ บานนี้ แปก็มีฝันของแปคือกันอย่างแปมักร้องเพลงจังซี่ <laughs> แปก็อยากไปถึงจุด เขาเอิ้นหยังล่ะจุดที่ดาวได้ประกายแสงนะคะแปเคยฝันว่าแปอยากไปเจอคู่อันที่เพิ่นเฮ็ดดนตรีระดับประเทศแปก็ได้ไปเจอแล้วนั่นคืออาจารย์หนุ่มผู้ไทยเนาะค่ะและแปก็มีฝันว่าแปอยากร้องเพลงของครูสลาคุณวุฒิที่เพิ่นให้เพิ่นเขียนให้แต่ว่าเพิ่นก็เป็นครูบาเป็นครูเพลงระดับประเทศเพิ่นจะเขียนเพลงให้เฉพาะนักร้องที่อยู่ในค่ายเพลงในสังกัดของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็มีสัญญาเนาะค่ะว่าเพิ่นบ่สามารถเขียนเพลงให้ นักร้องโนเนมอย่างแปได้อันนี้แปก็เข้าใจแต่ว่าแปก็อยาก ไปพ้อเพิ่นซึ่งแปคิดว่าในอนาคตแปจะไปยืนบนเวที ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร <laughs> เป็นกำลังใจให้แปในเด้อค่ะแล้ว นักร้องที่แปอยากจะร้องคู่ก็คือ แปฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแปอยากร้องเพลงคู่กับ พี่มนต์แคนแก่นคูนนะคะอยากร้องหมอลำคู่กับเพิ่นสักก่อนหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติกับ ลูกผู้หญิงบ้านนาคนนี้ว่าครั้งหนึ่ง ข่อยก็มักเสียงหมอลำคือกันเด้อถึงข่อยสิร้องบ่ม่วนข่อยก็อยากถ่ายทอดวัฒนธรรมอีสานวัฒนธรรมของไทยให้สืบไปนั่นเองนะคะแต่ก็บ่รู้ว่าสิมีโอกาสบ่นะคะแต่ว่าแปขอฝาก ผู้ใดที่เพิ่นอยากร้องเพลงและอยากเข้าห้องอัดอันนี้สามารถ inbox มาเลยได้เลยหรือว่าอยากพี่ข่อยอยากร้องเพลงเป็นของตัวเองบ่ต้องเอาเพลงไผมาร้องก็ inbox มาได้เลยค่ะแปมีครูเพลงก็คือครูเติงอาจารย์สัมพันธ์พิกุลศรีเพิ่นรับเขียนเพลงให้นักร้องที่อยากเข้าห้องอัดถ้าคุณร้องเพลงท่องเนื้อได้ใน3วันนี่เพิ่นสิบ่คิดค่า เขียนเพลง คือให้ฟรีไปเลยค่ะแต่ว่าการที่จะนำพาเฮาไปเข้าห้องอัดมันก็ต้องเฮ็ดดนตรีบันทึกเสียงอันนี้มันก็สิมีค่าเล็กๆน้อยๆให้อาจารย์หนุ่มผู้ไทยเพิ่นนะคะมันก็เป็นธรรมดานะคะของฟรีไม่มีในโลกประมาณนี้ สำหรับผู้ใดอันเป็นนักร้องอยากมีเพลงเป็นของตัวเองมักร้องเพลงอย่างนี้นะคะเนาะก็ติดต่อมาทางแปรได้ นะคะแปรบ่ได้เป็นเด็กเส้นไผดอกแต่ว่าแปรบ่ปฏิเสธว่าแปรเป็นเด็กสร้างอย่างบนเส้นทางของหมอนวดไทยเนี่ยแปรก็เป็นเด็กสร้างของ มูลนิธิแพทย์แผนไทยพัฒนานะคะซึ่งอยู่ภายใต้ของ กระทรวงสาธารณสุขตอนที่ไปเรียนก็คือ คุณหมอแพทย์หญิงเพ็ญนภาเพิ่นดูแลอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้จากเฮาไปแล้วนะคะก็บ่เป็นหยังเฮาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเฮาก็นำวิชาความรู้ที่เพิ่นถ่ายทอดมาเป็นประโยชน์กับ ผู้คนเลี้ยงตัวเองอย่างซี้นะคะและถึงตอนนี้แปก็ได้ ค้นพบว่าเจ้าของมักอีหยัง <laughs> การออกหน้าจอทีวีสวัสดีค่ะครูโรสสวัสดีค่ะมาดามจัน การออกหน้าจอทีวีมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เฮาแบบ ค้นพบนะคะว่าการที่ว่าเฮาได้ส่งสายตาส่งรอยยิ้มไปถึงท่านผู้ชมหน้าจอที่หน้าจอโทรศัพท์เนี่ยมันก็เฮ็ดให้เพิ่นเครียดอยู่ก็ยิ้มนำได้จังซี่เนาะค่ะ <laughs> เสียงหัวเราะนี่สิมันก็เฮ็ดให้เพิ่นกำลังหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่พอได้ยินเสียงหัวเราะก็ให้เพิ่นสะกดความทุกข์ความอุกในใจเพิ่นได้อิหยังประมาณนี้นะ <laughs> แปก็อยากให้มันเป็นจังซั่นนะคะมื้อนี้แปก็ได้มาเจอครูโรดนะคะเพิ่นก็สอนอันแปได้เรียนนำเพิ่นประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะ <laughs> ฮู้แต่ทฤษฎีบาดนี้มาเจออันนี่ล่ะมาเจออัน MV ลำไยนี่ล่ะแหม ถ้าครูโรดเป็นโค้ชว่ายน้ำประมาณว่าไปฮักกะฮู้ทฤษฎีเพิ่นถีบแปตกน้ำเลย <laughs> ไปตั้งหัดว่ายน้ำเองประมาณนั้นล่ะค่ะบ้านก็ออกมาลุยซอยคู่นะคะอันร่วมกับพี่ๆมีมาดามจันมีอันคุณตักมีน้องดาแล้วก็มีหลายๆคนที่มันให้กำลังที่มาออกหน้าจอโทรศัพท์ทุกๆวันตลอดระยะเวลา1อาทิตย์นะคะเนาะอัน <laughs> เรียนกับทฤษฎีกับบ้านแน่นๆดอกค่ะถีบลงน้ำก่อน <laughs> ก็เลยต้องเป็นนักพูดจำเป็น <laughs> เพราะฉะนั้นแปก็บ่ได้เว้าเก่งได้ค่ะ แปต้องทุกเช้านะแปก็ต้องจดคลิปนะคะ แปต้องเตรียมว่าแปสิเว้าเรื่องหยังล่ะแปก็จดคลิป แปจดบ่งามหรอกค่ะ แต่ว่าเฮาอ่านแล้วเฮาก็เข้าใจ แปสิจดเป็นลักษณะเป็นโฟแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันสิเบิ่งง่ายว่าเออเฮาสิเว้าเรื่องนี้นะ เรื่องนี้คือมีอีหยังมีหยังหยังสินะแล้วเฮาสิเว้าเรื่องนี้นะมันมีอีหยังอีหยังหยังสินะเฮาก็เตรียมข้อมูลไว้นะคะ แล้วก็อาจสิท่องบทสักหน่อยนึงก่อนที่เฮาจะเว้าละบาดนี่แปมักร้องเพลงเอาเพลงหยังสิมันจะมาเข้ากับเนื้อหาที่แปจะเว้า แปก็ต้องเลือกเด้ค่ะอย่างเพลงหงฟ้านี่แปก็ร้องบ่ได้เด้ค่ะ <laughs> แปร้องบ่ได้แปก็ต้องมานั่งจด จดออกมาจดออกมาแล้วแปก็มานั่งท่องนั่งฟังเป็น10 10รอบพุ่นเด้ค่ะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ก็หวังว่าตัวเองก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ และแปก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เพิ่นอยากใช้แอปพลิเคชันในการสร้างภาพแต่งตกแต่งภาพนะคะ มีพี่ทิพย์จากอเมริกานะคะ เพิ่นเปิดสอนทางไลน์ ถ้าเมืองไทยก็ประมาณ6 โมงแลงก็สิมีอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าของแปเนี่ยเรียนอีกกลุ่มหนึ่งของคนยุโรปถ้าเป็นเวลาเมืองไทยมันก็เด็ก5 ทุ่มค่ะบ่ต้องมาเรียนกลุ่มแปก็อาจจะไปเรียนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ สำหรับผู้ที่ใส่แอปพลิเคชันในโทรศัพท์บ่เป็นมีโทรศัพท์เป็นสากกระเบือคือแปเนี่ย <laughs> ใส่แต่โทรกลับบ้านกับอันเบิ่ง YouTube <laughs> บ่เคยคิดสิเอามาเฮ็ดมาเล่นอีหยังเลยสิค่ะ นั่นล่ะค่ะก็ถ้าเฮาใส่ประโยชน์ได้คุ้มค่ามันก็ดีเนาะค่ะเนาะ มันจะต่อไปนี้เฮาสิอยู่กับโทรศัพท์ก็ ให้ฮู้เขาฮู้เล่าน่ะนะมันสิเป็นประโยชน์ต่อกันประมาณนี้นะคะสุดท้ายนี่แปก็ ขอฝาก หมอนวดทุกๆคนนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งคุณเคยดิ่งหรือว่าคุณเคยหลงไปในเส้นทางที่มันบ่ดีก็ให้กลับมาสานะคะ การที่คุณรู้จักว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด และคุณแยกแยะออก แล้วก็ยอมรับสานะคะยอมรับกับเจ้าของ คนยอมรับเบิดโลก มันก็ยังบ่อันซ้ำเจ้าของยอมรับเจ้าของเด้ค่ะ เพราะการยอมรับเนี่ยมันจะเฮ็ดให้เฮาเติบโต มันก็เป็นการที่เฮารักและซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นเองนะคะเฮาจะไปซื่อสัตย์กับคนทั้งโลกบ่ได้เด้ค่ะ ถ้าเฮายังบ่ซื่อสัตย์กับเจ้าของ เพราะฉะนั้นแปลบ่ปฏิเสธว่าในช่วงแต่ละชีวิตแต่ละวันแต่ละปีเนี่ยเฮาสิไปเจออีหยังแหน่เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาผิดพลาดไป ก็ให้เฮาดึงเจ้าของกลับมาสู่เส้นทางที่ดีงามเด้ค่ะ พวกเฮายังถ่าอยู่ มีหมู่อีกหลายๆคนเป็นให้ กำลังแรงใจเนาะค่ะกะไปก็อยากมีหมู่ร่วมทางได้หลายได้ไปนำกันได้ค่ะบ่ได้อยากไปผู้เดียวปานใดเด้มันเหงา <laughs> โอเคค่ะสุดท้ายนี่แปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนาะค่ะ เป็น มีจิตใจที่ดีที่สงบนะคะ แล้วก็ พบเส้นทางที่ดีงามนะคะ พร้อมเดินไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณครูโรสขอบพระคุณมาดามจานขอบพระคุณพี่ๆหลายๆ คนที่มาให้กำลังใจทางหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ก็รบกวนเวลาของท่านมาพอสมควรแล้วก็ ขอจากไปก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ